ตรงนี้มีเก้าอี้ให้นั่งพัก แสดงว่าข้างหน้ามีศึกใหญ่ นะนั่งซะ ประเมินจาก cutscene แล้ว ท่าทางจะมีตีนรอเราอยู่อีกเพียบ เพราะพวกมันจงใจต้อนเราเข้ามาในห้องนี้ มา ส่วนเซตที่ใช้ก็เซตเดิมนี่แหละ
あれ
โอเคละ
あれ
เฮ้ย ติดสิวะ
ダメ、
ปะโถเฮ้ย เปิดไม่ได้
閉じ込められたか。
แสดงว่าเราติดอยู่ในนี้ มันคือกับดัก แน่นอนอยู่แล้ว อ๋อ อยู่หน้าห้องเลย อีเจนี่ก็ยังไม่จบ จริงๆมันควรจะตายได้แล้วนะเนี่ย ไม่น่าไปไว้ชีวิตมัน พาไอเวรนี่มาด้วย ชิบหายละ
せいぜい苦しむといいわ。
เอาให้มันทรมาน ไม่กล้าเอาตายด้วยนะเนี่ย นมใหญ่จริง Pain Sensation Max เปิดประสาทการรับรู้ความเจ็บปวด
それじゃあ、あとはご自由に。
ที่เหลือจัดการทีนะ ไอ้นี่ก็เป็นมนุษย์ทดลองเลยล่ะ เปิดระบบรับความเจ็บปวด เพื่อให้มันคลั่งอะไรเงี้ย อาละวาด เอาละมีออร่า เฮ้ย เล่นพวกเดียวกันว่ะ แดกหมดเลย เฮ้ย มันกินพลังงานชีวิตมนุษย์คนอื่นเหรอวะ โดนล่ามไว้ด้วยนะ <laughs> ได้แดกคนแล้วมันมีชีวิตชีวา เอาแล้วไง
ペインリアリティがマックスに設定されました。
เปิดระบบรับความเจ็บปวดถึงขั้นสุด
どういうこと？
อะไรกันอะ
ペインのリアリティがマックス。
มันคงจะเพิ่มความท้าทายให้กับเรา
とんでもなく痛いってことだ。
แสดงว่าเรากำลังถูกล่า
マジか。
ไม่แฟร์เลย แววตาไม่ค่อยจะกลัวเท่าไหร่ เฮ้ย เข้ามาในโลก VR วะ ยังไม่ได้ใส่แว่นเลย อ่ะ Unknown Entity จัดไปคาดไม่ต้อง สับอย่างเดียว โอ้โห กระจุย กูรู้แล้ว ระบบความเจ็บปวดแบบขั้นรุนแรง แล้วไงอ่ะ กำลังปล่อยตัวต่อสู้เข้ามาเพิ่ม
から次へと
ไปไหนกันหมดนะ มาจากไหน
のさ。
นี่ไง เฮ้ย หมา ระวังแม่งกระโจนใส่ ตอดเร็ว เก็บให้เร็ว อีกตัวหนึ่ง เล่นอย่างนี้ โอเค เข้าไป
やってやろう。
ดับเบิล พิชัยสงคราม ฟาดเข้าให้ จบ แม่ท่าควงนี่มันเท่จริง เกี่ยวอะไรกับความเจ็บปวดวะ เพิ่มจำนวนคู่ต่อสู้ โอ้ชินละ กระจอกจริงเลย เฮ้ย อะไรวะ ทหาร elite ก็ล่วงง่ายๆอยู่ดี โอ้ยูฟี่ OP มาก เฮ้ย โล่ติดโล่โอเค โซนอนตีแตกเลย <laughs> OP ทั้งคู่อ่ะสองตัวเนี้ย ถ้าอยู่ในเนื้อเรื่องหลักนี่คงแบบสบายอ่ะ
キリがないよ。
อะไรวะ มุกเดิม
に映像の投影装置があるはずだ。
ๆ มันน่าจะมีกลไกอะไรอยู่แถวนี้ ต้องหาให้เจอ เฮ้ย มาเรื่อยๆเว้ย อะไรวะเนี่ย มันคืออะไรอ่ะ
あいつの仕業なの
เอ้ยตีไม่เข้า
板を
Tentacle Freak
先輩。
เหมือนเครื่องฉายแสง ภาพลวงตาเหรอวะ แต่มันทำอะไรเครื่องฉายแสงไม่ได้ มี barrier กั้น Access เช็คธาตุ ดูสิ ธาตุอะไร แพ้น้ำแข็ง ชิปหายไม่มี เฮ้ย โซนอนมีนี่หว่า เดี๋ยวเอาโดนจับ ชิปหาย สแลมลงพื้น แต่ไม่แรงเท่าไหร่ 114 Banishment ไปหนึ่งดอก เฮ้ยมือยืดได้ ตอดเอา เฮ้ย เลือดลดอยู่ โอเค มันแพ้น้ำแข็ง แต่ไม่ต้อง ไม่จำเป็น เช็คธาตุไอตัวโปรเจคเตอร์ไม่ได้ อะไรวะ งั้น ช่างแม่งก่อน เช็คธาตุก็ไม่ได้ อาหารทะเลนำไป ตีไม่เข้า เข้าบ้างไม่เข้าบ้างทันดาร่า ได้อยู่นะ เอากูใช้อะไรเนี่ย โอ้ ผิด กดผิด เดี๋ยวนะ อีกนิดเดียวจะล้มแล้ว โอเค สวย เข้าไป เข้าไปใกล้ เกจมา ต้อง combo จัดไป พิชัยสงครามแบบ double หัวเรียบร้อย 5,600 จบ เฮ้ย โปรเจคเตอร์ barrier หายแล้ว จัดให้เละ เล่นมัน อีกที พิชัยสงครามแบบแพ็คคู่ เฮ้ย 9,200 ดอกเดียว กระจุย แรงมากครับท่านี้
こんなとこ
อ๋อ มันคือโปรเจคเตอร์
早く出よう。
ทีนี้ก็ต้องไปจากที่นี่ละ มันกลายเป็นห้อง VR ซะอย่างนั้น ประตูนี้นะ เปิดได้ยัง น่าจะได้แล้วล่ะ ขึ้น auto save เนี่ย ชัวร์ โอเค เจออีกห้องหนึ่ง <laughs> จะดีเหรอ เดี๋ยวกูฟื้นเลือดก่อน แบบไม่ต้องเปลือง potion เดี๋ยวเราคงต้องได้บวกกับเนโรแน่ๆ ขอแค่เนโรอย่างเดียวนะ ไม่ต้องแถมดันเต้มาให้กูด้วย ตัวเดียวพอ ไอเนี่ยตัวฉกาจเลย
何が起きたんだ。
เฮ้ย ใครทำวะเนี่ย แม่งฆ่าพวกเดียวกัน เถื่อนสัตว์ พยายามจะสื่อว่ากูไม่สนฝ่ายไหนทั้งนั้น กูเอาหมด นี่ทางนี้มั้ง ตามร่องรอยซากศพไป มี particle สีม่วง
私たちを助けに来た
ไม่ชอบสภาพอย่างนี้เลย
とかじゃないよね、これ。
พวกมันมาช่วยไม่ใช่เหรอ แต่ก็โดนเล่นซะเอง เจอละไอ้เชี่ยนี่ไง กูว่า boss fight แน่ๆ
対象の侵入を確認。
ตัวทดลองได้มาถึงแล้ว
これよりズビエートの戦闘テストを開始する。
ได้เวลาเริ่มทำการทดสอบซูเวียตอ่างงี้ปะวะ น่าจะใช่นะ ฟังจากเสียงญี่ปุ่น ดูดศพ มันกินพลังชีวิตผู้คนมาเป็นของตัวเองเหรอวะ เอาละเว้ย มี tentacle สีม่วงด้วย ยังกับซอมบี้ อ๋อ ไม่ใช่ซอมบี้ ศพนี่แหละ แต่ลากขึ้นไปแขวน
どうなって
ทำอะไรเนี่ย
仲間割れ。
พวกนี้เป็นทีมเดียวกับแกไม่ใช่เหรอ
仲間。
ทีมอะไรกันเล่า
ディープグラウンドにそんなものはない。
ใหญ่โง่ ที่ Deep Ground ไม่มีคำว่าทีมหรอก
ディープ
ฮะ Deep Ground Deep Ground คืออะไร
何？
僕と兄さんの遊び。
สถานที่ที่ฉันและพี่ชายใช้เป็นสนามเด็กเล่น
そこ
งั้นเหรอ
どいてくれない。
งั้นก็หลบไป ตามภาษาเด็กจริงแล้วยูฟี่
ダメらしいね。
งั้นก็คงต้องใช้วิธีอื่นละ
聞いてみただけ。
งั้นคนสวยขอสู้ตาย
楽しみましょうか。
มาเริ่มเล่นเกมกันเลย
死んだって
เฮ้ยมันวับ โอ้โหเชี่ยวับมาเตะเลยอะไรวะ
じゃない
油断するな。
ระวัง ไอเวนนี่ไม่ธรรมดา โดนล่ามแขนไว้สองข้าง เฮ้ย อะไรวะ binding โอ้ยระวังหลบให้ดิ สีแดงนี่คืออันตรายมาก หลอด pressure ไว้ก่อน กดดันมัน ability access เช็คธาตุ ไม่แพ้ธาตุเฮียอะไรเลย กันได้หมด โอเค ตีนล้วนๆละคราวนี้ banishment อ้วเข้าให้ เฉย หลอด pressure ไม่ค่อยขึ้นเลยว่ะ ต้องอาศัยลุมละ มาเฟียไม่กลัว แต่ต้องกลัวมาเยอะ
怖がっているんですか？
มา เอาละปุ๊บไม่โดนมาโถเอ้ย
相手に
อ้าว ได้แล้วเหรอ ไม่ถึงก็ตายแต่ก็เซ
異常値を感知。
อ่านเจอค่าผิดปกติครับ
侵食しています。
control ไม่ได้แล้วครับ
そこを急げ。
Containment Protocol มาตรการกักกัน ตายซะ โดดเข้าไปซับ ดิ้นหลุด รับได้เลย ไม่โดนล่ามละ โอ้ยเชี่ยเหวี่ยงทิ้งทะลุห้อง ด็อกเตอร์งงเลย
誰です
เอาละมึง กล้าดียังไง
僕の邪魔をするの。
บังอาจมาขวางทางฉัน ไอ้ด็อกเตอร์วิ่งหนีแล้ว แม่งแดกด็อกเตอร์ด้วย ตายเรียบ ถ้ามึงจะโหดขนาดนี้ ทำไมมึงไม่แดกพวกยูฟี่กับโซนอนไปเลยวะ มึงจะลีลาสู้กันทำไม อะไรกันวะเนี่ย ตัวลายแม่งต้องอย่างเงี้ย
さあ、
ต้องโชว์ความน่ากลัว
続けましょう。
ไงถึงไหนกันแล้ว
あのひどいの。
ต่อกันเลย ฉันไม่รู้นี่มันเรื่องอะไร แต่ไม่ดีนะ
闇の中で
ยอมรับด้านมืดซะดีๆ ยอมรับที่อะไรมึงจะ join dark side อะไรมึงฮะ คนละเรื่องกันแล้ว จัดไป โดด เฮ้ย ฟาดเข้าให้ 8,000 ยังไม่จบ ต่อเลย เร็วเร็วเร็วจะหมดหลอด stagger แล้ว ซ้ำ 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 ทันไหม ไม่ทัน โอเค จุกอยู่ โอ้ยเจ็บเหลือเกิน พี่ เจ็บเหลือเกิน อาละวาดหนักขึ้น โดดหลบ
やばくない？
แบบนี้ไม่ดีแน่เห็นด้วยรีบเห็นดีกว่า โดดออกเลยชิ่ง มันไม่ให้ชิ่งดักหน้า ต้องสู้ให้จบ ถึงวาระสุดท้ายของพวกแกแล้ว เฮ้ยมาแล้วบล็อกไม่ทันไม่เป็นไร50 กว่าไม่แรงเท่าไหร่ หลอยระยะไกล อย่างเงี้ยแมงสวน ไม่ดีเปลี่ยนแผน ลุมนี่แหละดีสุด ยำแม่งให้เละ กดดันมัน banishment กดดันกดดันอีกนิดเดียวล้มโอเคจังหวะนี้ละ ใส่มันเลย limit break ซัดเข้าเนื้อไปเลยเต็มๆ จังหวะกำลังล้มนี่แหละดีงาม ตายไหม เฮ้ยแม่งหายพอดี ได้อยู่อีกนิดเดียว ซ้ำ เอาเฮ้ยทำไมไม่ได้อะ
そろ終わりにしましょ
ได้เวลาปิดบัญชีแล้ว Dark Matter skill เหี้ยอะไรวะเนี่ย
う。の闇見せましょう。
ท่าทางแม่งโหดมากแต่ก็ไม่เท่าไหร่นะ อะไรเนี่ย item เอาใช้อะไรไม่ได้เลย ลีลาเยอะจริง เอาละมนต์อสูรลามูออกมา ต้องมีตัวช่วยแล้วอะ โหดมาโหดกลับไม่โกง ควงคาถา แล้วก็ใช้ skill ลามูอัดแม่งเลย มนต์อสูร Vortex Lance ใส่ที่ตัวมัน ระหว่างนี้เราก็ตอดไปด้วย เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาโอ้โหเชี่ย มั่วละยำลมยำ เฮ้ยกูจะตาย อะไรวะเนี่ย ถอย เติมเลือดก่อน item Mega Potion ยัดเข้าไป โอเคต่ออายุ มันอึดจังวะเหลืออยู่เต็มเดียว เฮ้ยมันแพ้สายฟ้านี่วะ เฟสนี่แหละ อะไรวะเย้เอาชนะแล้วเหรอ นัวจัด ใช่ ความรู้สึกแบบนี้แหละดีที่สุดความเจ็บปวด ความตาย เอาละลูกพี่จังหวะนี้แหละ ไม่ต้องย้ำก็รู้ เล่นมัน เตะได้สวย สับเข้าให้ โอ้โห กระจุย เปิดตัวซะเท่ สุดท้ายก็เป็นบอสที่กระจอกมาก ชนะแล้วเหรอ ก็คงจะอย่างนั้น โอ้สุดยอด เล่นเอาหอบแดก นี่ skill มันอลังการมากนะเอฟเฟกต์ท่วมจอมาก
ところなんですけど、
ไม่อยากจะขัดหรอกนะแต่ว่า
急いで脱出しないと。
เราควรจะรีบไป
ちょっと休憩しない。
โอ้ยเหนื่อยอะ
おぶろうか？
มาให้แบกไหมล่ะ
結構です。
โอเคยอมก็ได้ <laughs> เดินก็เดิน เฮ้ยทำไมมันตายง่ายจังวะ มันต้องไปโผล่ในเรื่องวินเซนต์อานันต์ไงกูว่าแล้ว มันต้องไปโผล่ในวินเซนต์แม่งไม่จบง่ายหรอก
あった。
ทางนี้ เดี๋ยวมันต้องได้สู้กัน ฮะ เฮ้ยโซนอน อ่ะทำไม flashback มึงมีปมอะไรกันอีก กอดศพน้องตัวเอง ฮะ อ๋อรับแทนอย่างเงี้ยเหรอเฮ้ยทำอะไรอ่ะ อ้าว
そうなの？
โซนอน พลีชีพทำไมอ่ะ แทงทะลุอกเลย ไอเชียนี่แกล้งตายเหรอวะ เอ้า เวรละมึง ทำไมเขียนให้โซนอนตายวะ โอ้โหอะไรวะ รีบหนีไป กดลิฟต์ให้ด้วย อ๋อเหมือน
そんな。
ปกป้องน้องสาวอะไรเงี้ยเร็วได้โปรด
でも。
แต่ว่า เลือดสาด ไอเชียนี่ไม่ตายดีแน่ครับ โอ้เชียเลยสงสารโซนอนว่ะน้องสาวก็ตาย
そうなの？
โซนอน
先輩、
ยูฟี่
生き延びて
เธอต้องไปต่อนะ
戦え。
เพื่อเรา
嫌だよ、
ไม่
そんなの。
หยุดนะโซนอน ไม่อยากให้ซ้ำสองโซนอน
そうなの？
ทำไปเพื่อช่วยยูฟี่นะครับ คงเห็นยูฟี่เหมือนเป็นน้องสาวที่ตายอ่ะ โอ้โหแม่งส่งงี้เลย เชี่ยเจ็บปวดว่ะ กูปรับอารมณ์ไม่ทันเลยเมื่อกี้นึกว่าชนะ ที่ไหนได้แม่งมากระซวกหลัง อือหือเรียบร้อยไม่ต้องเรียกหมอรักษา ฟีนิกซ์ดาวก็เอาไม่อยู่ เฮ้ยออกแบบตัวละครมาขนาดนี้ให้ตายง่ายๆได้ไง ใช้ให้คุ้มดิ พี่เหลี่ยม ได้มาเจอน้องเนี่ยเหรอ นี่ปอละภพเหรอวะ น้องมาแจกถั่ว แดกแล้วฟื้น แดกแล้วฟื้น เร็ว เออ ขอให้เป็นถั่ววิเศษเถอะวะ ไม่อยากให้โซนอนตายเลยวะ
勝った。
แม่งเอ้ยเคี้ยวไม่เข้าด้วย กูว่าจบแล้วล่ะ แล้วนี่ก็คงจะเป็นปมสำคัญ ของตัวละครยูฟี่ ที่กำลังจะมีมา ใน part ต่อไปของเกมนี้ สรุปคือตายทั้งพี่ทั้งน้อง โดยน้ำมือชินละ เฮ้ย แย่ แย่จริงดูต่อไปครับ ไม่รู้จะพูดอะไรละ ทำได้แค่กอดทั้งน้ำตา พร้อมกับความเจ็บแค้น แต่อย่างน้อยโซนอนก็ทำสำเร็จนะครับ จากที่เขาเคยเฟลช่วยน้องสาวไม่ได้ ตอนนี้เขาช่วยยูฟี่ได้วะ แต่ต้องแลกไปกับชีวิตของตัวเอง เมลฟี่ ชื่อดันคล้ายกันอีกแล้วเมลฟี่กับยูฟี่ เรียบร้อย ไม่รอด โดนแดก ดูดพลังชีวิตมั้งเนี่ย ฮะ มันมาจับไป อย่าบอกนะว่ามันไม่ได้ฆ่า แต่เอาไปเป็นพวก แล้วยูฟี่กับโซนอนต้องมาสู้กันอะไรอย่างงี้ป่ะ กูเดาล่วงหน้าไว้ได้เลย ถ้ามึงจะทิ้งทวนด้วยซีนอย่างนี้ หน้าตึก ยูฟี่วิ่งแหกออกมาเลย เจ้าบ้าเอ้ย นี่ฉันไม่ใช่เด็กนะ ฉันไม่ใช่น้องสาวนาย ตายไปแล้ว แต่ก็เพื่อให้ยูฟี่ได้ไปต่อ ฮะ อะไร โอ้โหเฟส 7ระเบิดต่อหน้าต่อตา ได้เห็นเหตุการณ์เต็มๆเลย
どうかしてるよ。
แบบนี้มันไม่ใช่ มันไม่ควรจะเป็นอย่างนี้ กำหมัด แขน เป็นใครใครก็เจ็บ โอ้โห แม่ง เพื่อนเพิ่งตายไป วิ่งมาเจอผู้คนตายต่อหน้าต่อตาอีก ทำฉากดี ใครมาทำเพลงโชโคโบะ ยูฟี่ move on ได้ยัง น่าจะได้แล้วล่ะ เวลาคงจะผ่านไปสักพัก หรือนี่เล่าย้อนวะ
一人じゃ無理か。
ฉันคิดว่าคงทำคนเดียวไม่ไหวแน่ โอเค นี่คือเล่าต่อ
私の手下になる人、
ยูฟี่คนสวยต้องการคุณ
この指と
มาร่วมมือกับเธอที่สุดปลายฟ้า ผมว่า Final 7 part 2มันน่าจะมียูฟี่เป็นตัวหลักแน่ๆ ถ้าจะขนาดนี้ cast อ้าวจบแล้วเหรอ2 chapter เอง เป็น DLC สั้นๆ แต่เชื่อว่าฉากจบไม่น่าจะมีแค่นี้ เป็น DLC ที่มาเผยการตายของคูซาคาเบะโซนอน และเปิดปมของยูฟี่ ให้เธอมีแรงขับเคลื่อน น่าสนใจมาก นี่สิวะการรีเมคที่ถูกต้อง แคปคอมจงดูเอาไว้ อ้าวเฮ้ย ตัดกลับมาที่แก๊งคลาว น่าจะเป็นเหตุการณ์หลังจากเนื้อเรื่องหลัก
ねえバレット、
เฮ้แบเลต
歩くしかないのかな。
เราจะเดินอย่างนี้จนกว่าจะถึงเลยเหรอ
おうよ。
ใช่
かなり遠いよね、カーム。
โอ้ยคามอยู่อีกไกลเลยนะ
だいたい一日ってところだな。
ไม่เกินวันหนึ่งก็น่าจะถึง
あのね、
มีคำถาม
私のお母さん、
ตอนที่แม่ฉันบอกว่า
一日って言ったら
1วัน
それ朝から夜眠るまでなの。
หมายถึงช่วงที่ตื่นนอน จนถึงเข้านอน
私は
แต่สำหรับฉันแล้ว
一日って言われたら
มันหมายถึงตอนที่ตื่นขึ้นมาในตอนเช้า
朝から次の朝まで思い浮かべる。
แล้วก็จนกว่าจะถึงวันต่อไป
バレットはどっち？
สำหรับนายมันแบบไหนล่ะ
俺はエルミナ派だ。
ก็คงจะต้องตามแบบเอลมิล่านั่นแหละ
よかった。
โอ้ยสบายใจ
いいかな。
ขนาดนั้นเลยเหรอว่าทีฟ้าสวยมาก
クラウド、
คลาวโด
お前は朝から晩までまるっと歩くなんて何でもねえだろう。
ฉันว่านายก็คงจะเคยผ่านการอดหลับอดนอนมาแล้วหลายครั้ง
当然経験ありだ。
งวดนี้ก็คงจะแบบเดียวกันสินะ
まあな。
ถูกต้อง
ただし
แต่อย่างนั้นก็เถอะ
十分な休息が条件だ。
เราต้องหยุดพักอยู่ดีอะ
特にあんたには。
โดยเฉพาะนาย แล้วก็สาวๆด้วย
んなことは分かってる。
เย้ใช่
ま、知らねえ道は不安だろうが、
ยังไงก็ตาม ถึงแม้การเดินอย่างไร้จุดหมายมันไม่ง่ายแต่แบเลตผู้นี้จะนำทางให้เอง
俺にドーンと任しとけ。
頼もしい。
โอ้ สบายใจเหลือเกิน
おうよ。
มันต้องแง้อยู่แล้ว
よーし、
เอาล่ะทุกคน
とりあえず全員止まれ。
เราพักตรงนี้สักเดี๋ยว หัวหน้าสั่งเอง
思いっきり深呼吸。
หายใจเข้า สูดหายใจเข้าไปลึกๆ มึงเล่นอะไรกันเนี่ย มึงไม่คิดจะเหนื่อยหน่อยเหรอวะ อยู่ใกล้ชินละ
やっぱりやめとけ。
อย่าพึ่งดีกว่า มลพิษล้วนๆ
もっと
เราค่อยไปพักทีหลังแล้วกัน
離れねえとな。うまい空気はお預けだ。
ตอนที่เราไม่ได้อยู่ใกล้มิดก้านะ
さらばミッドガルだね。
โอเค bye bye เมืองแห่งมาโค จบ ทีฟ้าน่ารักมากเลย โอ้ย รอเล่น part 2 part 2ได้โปรด ขอทีฟ้าแบบนี้เลยนะ อย่าเปลี่ยน มันจะเป็น Final Fantasy Remake -2 ป่าวะ Gameplay Recording Pause ทำไมวะ กูก็อัดอยู่นี่ไง มึงจะ pause ทำไม กูอัดด้วยการ์ด เสียใจด้วย
うーん、そうそう、
ต้องทำแบบนี้
そんな感じ。うん。
อ๋อโบกรถ โอ้ มีสาวสวยมายืนโบก
うん。
เป็นกูกูก็จอด แต่ไม่ให้ไอ้แบร์เลตกับไอ้คาวขึ้นนะให้ทีฟ้าขึ้นคนเดียว
嘘、来た。
โอ้ รถมาแล้ว นี่ไง เหยื่อ ดีใจ คุณแจมๆอย่างนี้มีหรือจะไม่จอด จะไม่จอดเพราะมึงเนี่ยไอ้แบร์เลต หยุด <laughs> แม่งเอาตัวเข้าไปขวาง เชี่ยบรรทุกโชโกโบะมาด้วย ได้ปะวะ เหมือนไปปล้นรถเขาอะ <laughs> นั่งกับโชโกโบะเบาะหลังเหรอ อ๋อไม่ใช่เบาะหลังกระบะนี่แหละ <laughs> แล้วก็ไอเลส13ด้วย เอ้ยเกะกะเว้ย ไอ้เป็ดเหลืองบ้า <laughs> สาวๆได้นั่งหน้าอุ้ยลุง
あ、すいません。
โอ้โทษทีค่ะลุง โอ้ไม่เป็นไรจ้ะหนูกระแทกบ่อยๆเชี่ยไอ้ลุงหื่นสัตว์นั่นแฟนกูอย่าทะลึ่ง เดี๋ยวตบหนวดกระจายไอ้ลุงบ้ากาม นั่งหลังไป
タッタラタッタッタタッタラタッタッタ。
นั่งทำเพลงโชโกโบะ <laughs> ไอ้แบลเลตผู้น่าสงสาร อ้าวถึงแล้วเหรอ ดีรวบรัด ขอบคุณมากลุงหื่นที่มาส่ง จริงไอ้คราวน่าจะแบกทีฟ้าว่ะโหไม่ดูแลแฟนเลยสัตว์เอ้ย กากจริง
雨。
โอ้ดูสิ ฝนตก
屋根
ต้องหาที่หลบฝนซะแล้ว
ないね。
平気なのか？
ไหวไหมเนี่ย
うーん。
ก็คงจะ
あれ、
แปลกนะ
急に不安。
ท้องฉันกระตุก ฮะ
そりゃ腹が減ったせいだ。
กำลังจะบอกว่าหิวใช่ไหมแหมนึกว่าท้องตั้งครรภ์
急ぐぞ。
ไปเถอะปะ ท้องกับใครหรอ โอ้ดูดิมีตัวละครชุดเปียกด้วยอะ กราฟิกมันสุดยอดจริงเกมเดี๋ยวนี้ ไอ้คราวก็ยังคงทึ่มเหมือนเดิม ถ้าผมเป็นไอ้คราวนะผมเอาทีฟ้าขึ้นหลังแบกแล้วจริง ไม่ปล่อยให้เดินไม่เมื่อยหรอก ใครวะเนี่ย เฮ้ยแซกเหรอ เฮ้ยแซกยังไม่ตายเหรอวะ
ご無沙汰してます。
สักพักแล้วนะ เฮ้ย
久しぶり。
ไม่ได้เจอกันตั้งนานโอ้เฮียแซกหล่อมากภาคนี้
元気だった？
เป็นไง หัวเม่นมากมึงเซ็ตนานไหมเนี่ยผมอย่างงี้
ごめん。
ฟังนะ
悪い。
เฮ้ยมันต้อง Crisis Core ก่อนไม่ใช่เหรอแล้วทำไมแซกยังอยู่ งงว่ะ อ่ะเปิด เลย
ただいま。
กลับมาแล้วครับ ฮะ มึงอึ้งอะไร มีคนอยู่ในโบสถ์ เด็กนั่งร้องไห้อ๋อคือมาหาแอลิสแล้วไม่เจอ เจอผู้คนมาหลบในโบสถ์ เฮ้ยนี่มันคืออะไรวะเล่าย้อนหรือยังไง อันนี้งงจริงวะ
エアリス。
แอลิส ใช่ละ โอเคจบ รอเนื้อเรื่องหลักครับผม